เคค่ะ
แต่ว่ากะนั้นหนูเจออยู่ที่บขส.ปัตตานี ทีนี้กะซื้อตัวรถตู้แล้วจะไปลงปาดัง ทีนี้โยมมาอยู่ข้างกะนี่เขาบอกว่าจะไปไหน แล้วว่าจะไปปาดังแล้วก็ไป รถตู้หาดใหญ่แหละ เร็วกว่านี่จะออกแล้วเนาะ
อ่า อ่า
อย่าบอกว่าแบบนั้นจะออกแล้วเนาะ หนูก็แฟนก็รออยู่ จะไปเร็วไงเพราะว่า
อืม
รถตู้จะไปปาดังนะแค่หนูคนเดียวแค่กะคนเดียว
ค่ะ
กะก็ตามโยนั้นพอตามโยนะตามรู้สึกว่าตามโยตลอด
อืมก็ขึ้นรถตู้มาด้วยกัน
ตามโยตลอด
นั่งคุยกันมาในรถตู้อะไรด้วยอ่า
คือมารู้ตัวอีกทีก็ลงรถแล้วก็เขาเอาไปหมดแล้ว
ลงตรงนี้ยังไม่รู้อีกนะเพราะว่าตามโยอีก
ค่ะ
เด็กลงนี้ไปเด็กไปเฝ้าที่ตุกๆนั้นไปเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากัน แล้วก็กะจะไปแป๊บเดียวเอง
หายไปเลย
ค่ะยังไม่เอะใจอาบังนะคะไป รอใคร บอกว่า รอกะอยู่กะคนไหน ยังไม่เอะใจอดีตนี่โดนหลอกแล้วนี่รู้สึกตัวหอ
โดนหลอกโดนหลอกอ่ะ
รู้สึกตัวก็ไปตามแล้ว ตามแล้วถามกะนั้น
เข้าไปในเนี่ยเข้าไปในเนี่ยเข้าไปทางเนี่ย
ฮะ เจอกะผู้หญิงใส่ผ้าคลุมยาวไหมหนูก็กะไม่มีแล้วกะโดนหลอก รู้สึกตัวตอนนั้นแหละ